สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ แล้วก็ต่อตังนะครับ เช่นเคยก็อยู่กับผมกับกากยูเซอร์นะครับ เอลบางคนเดิมนะครับ ก็มา พับจี อีกแล้วนะครับ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ตอนนี้มันก็บ่นแล้ว ไม่รู้สงสัยเราต้องกดเลยนะ
ทำไมแคปไม่ได้วะ
แคปอะไร แกปรับอะไรของแกอยู่วะ เออ แล้วก็เงียบไปตั้งนาน
นั่งบอกว่ารอแป๊บนึง
ปล่อยแหละ ปล่อย ปล่อยทิ้งรอยแพแหละ ปล่อยเอวบางแหละ โอ้
ก็บอกว่ารอแป๊บนึง
แกอยู่ไหนวะ เราห่างกันแบบ ห่างไกลกันเกิน เราจะไปช่วยเธอทันไหม
ตอนนี้ก็ไม่มีใครช่วยใครได้เพราะว่าไม่มีปืนนะ
งั้นก็ปล่อยแกตายเถอะงั้น
เออตายแล้วก็ไปเล่นดันมัน
เอา เอา แล้วก็บอกอยากขึ้นพีระมิด
<laughs>
อื้อหือ แล้วเราก็จัดให้
เออเดี๋ยวไปหา
ไม่ว่างแบบไม่ว่างจริง
ไม่ว่างจริงๆเอาหรือ
เอาร้องให้จบดิร้องให้จบดิ
เอาหรือ
โอ้โห
ว่าเอาหรือ ว่ามีคน แกมีคนว่ะ
เอา เอาจริงๆนะ คือคิดไว้แล้วแหละว่าต้องร้อง <laughs> แล้วแม่งก็ร้องจริง
แก แกมีคนว่ะ
โห แกอยู่ไกลอะ โอ้โห ยังไม่ได้ปืนก็ต้องวิ่งกลับไป
เอ้ยไม่ไม่เดี๋ยวฉันจะ
โอ้โห โคตรไกลอะ
ฉัน
บอกตรง
ฉันจะจัดการมันเองเดี๋ยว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 
คนหรือบอท
อุ้ย
คนหรือบอท เฮ้ย เจอคนว่ะ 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 คน
มึงก็จะไปหามัน
คนอุ้ย อุ้ย น่าจะบอทว่ะ น่าจะบอทว่ะ เฮ้ย พี่จัดการเอง พี่จัดการ
โดนยิง
พี่จัดการ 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 อืม เป็นไง บอทก็สู้พี่ไม่ได้หรอกน้อง อืม
เมื่อกี้แกฟาร์มบ้านหลังนี้เหรอ
ไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย เกือบตายเลย ต่อยกับบอท แต่ก็คุ้มอ่ะ ได้ปืน ได้ยา
ไม่มีจริง แกขี้โม้
แล้วแก เอาจริงนะเมื่อกี้คือเห็นแกขี่รถแล้วนะ แต่ แต่ไม่มารับ
แกแก
คือต้องเป็นคนยังไงวะเนี่ย โอ้โห
แก
อะไร
มีคน
กำลังไปบอกให้ขี่รถมารับ โอ้โห
ตาย
ยิงบอทอะ โห อย่าง อย่างหวงอะ
มีใครดูด้วยเหรอ
เอาจริงๆนี่คือเสียงคือแบบเหมือนคนง่วงอะ
เฮ้ยฉันได้แบบกระเป๋าสามเลยแหละ
เฮ้ยรถ
แกมีกระเป๋าสองทาง
มีแล้ว
ไปไหนอะมาดิ
ไปไหนก็ได้ ตามใจแกเลยแบบ เราไปได้ทุกที่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหวปะเนี่ย
ตั้งหลัก
ถามจริงไหวปะ
ไม่ขับรถมันไม่เป็น
<laughs> มันก็ขับเหมือนกันเปล่าวะรถเกมเนี้ย เฮ้ยขี่พุ่งเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปตรงโหแกไม่ซิ่งเลยวะไม่ได้เลยแล้วก็บอกเป็นวัยรุ่น เอาจริงวะเฮ้ยเอาจริงวะ เออ
เนี่ย
คนอะไรแม่งโคตรบ้าอยู่
อืม
มันไม่มีอะไรเลย
รำคาญ มาทำไมวะ
ถามจริงแกพามา เอา เอามันจริงไงก็แกพามา
โอ้ย
ไปเดี๋ยวนี้ขับเองวะ ดีไหม ออกมา เดี๋ยวขับเอง โอ้ขับไม่ซิ่งไม่แว้นเลย
ขอโอกาส แก
เอาเข้าไป
แกกู
เอาเข้าไป เอาเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราอยู่หน้าประตูนี่แหละ <laughs> เด้งหน้าเด้งหลังนั่นแหละ ใช่ใช่
ให้บ้านเปิดแก
เอาแล้ว
ขึ้นรถ
เอา
เร็วๆ
อะไรของแก
เฮ้ยมีคน
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหแม่งพูดอย่างเสียว อุ้ยของเต็มเลยว่ะเฮ้ย อุ้ยของเต็มเลยว่ะ มีทุกอย่างอะบอกเลย โอ้โหยังรวย แกไม่มาแกพลาดแล้วจริง
เฮ้ยแกคนคน
อยู่ไหนวะ
วิ่งอยู่
ตกตกใจเลยพุ่งขึ้นมานี่แบบตกใจจริง เฮ้ยรอยเท้าอยู่ใกล้
เฮ้ยมี
เรียบร้อยเรียบร้อย ตกใจเลย มีอีกเปล่า
บอทเหรอ
ไม่รู้ดิน่าจะบอทมั้ง ถ้าเป็นคนเราไม่น่ารอด
ขอขอ
มีกระสุนเขียวเปล่าวะ
แก แกคนหกไหม
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย เอาก็ดีวะถ้าแกไม่ใช้ถ้าแกไม่เล่นอะ ไม่เอาไม่เอาไม่
มันมีคนสี่แล้ว
ไม่เอาไม่เอาแกเอาไป
อะไรวะ
ต่อให้ต่อให้
แกฝั่งนั้นน่ะที่แกไปนั่นน่ะมันมีคนนะ
รู้แล้วรู้แล้ว เราก็จะไปฆ่ามันไงเฮ้ยเจอแล้วมันมีชุดมันมีชุดพราง
เฮ้ยเห็นแล้ว
มันหมอบมันหมอบ
เฮ้ยอีเหี้ยออกไปทำไม
น็อกน็อกน็อก น็อกแล้วน็อกแล้ว ชาร์จเลยชาร์จเลย
สองตัวนะ แกมันชุบกันอยู่เปล่า
เจอแล้วเจอแล้วมันอยู่มันอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
หลังกำแพง ยิงยิง
ข้างกำแพงอะ
เฮ้ยแกหลัง
ตายตาย ขอฟาร์มแป๊บนึงจะพันยาด้วย
อุ้ยแกกระสุนเขียวเพียบ
โอ้โหยังฟูอ่ะเก็บของพวกเนี้ย กระสุนเขียวแม่งเต็มกระเป๋าเฮ้ย
เหมือนกูมาดักอะไรสักอย่าง
โอ้โหเป็นไงพี่พาฟาร์มน้อง รอเลย
จริงจริงจริง
<laughs> แม่งเอาตามเราด้วยว่ะ
แกไอ้ดอก
โอ้โหยังจะเก็บอีกเหลือมันท้ายเกมแล้วเจ๊
ดัก ไม่ไปดักมันดิโอ้ยแกไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่าหาทำ
โอ้โห โอ้ มันมีตัวใช้สไนยิงอยู่แถวๆนี้ด้วยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ข้างหน้าเราแกก็ไม่ยิงมันเลยเนี่ยอือ
ผมก็ไม่เห็นอ่ะ
โอ้โห ลงลงลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปตั้งหลักก่อน
แกหมอบแถวๆนั้นนะเดี๋ยวนี้ล่อให้ โอเคไหม
ไม่อย่าไม่ต้องล่อให้มันมา
ไม่มันต้องมาเอ้ยมันไม่มาหรอกเชื่อดิ เพราะมันต้องชุบเพื่อนมัน
แกอย่าไปดิ
ยังไม่เจอมันเลย
ไม่ทันนะ มันยิงอยู่
อ๋ออยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน หืมกดหนึ่งนัดแกเห็นไหม แกเห็นไหม อยู่ข้างบ้านเหลืองข้างบ้านเหลือง โอ้โหเมื่อกี้พลาดกดทำไมมันกดโดนหนึ่งนัดก็ไม่รู้โอ้โหเซ็งจัดเลย เดี๋ยวมันต้องมา ไม่ขวาก็ซ้ายแกรอดูเลยแกชุดพรางอะเนียนอยู่แล้ว เห็นไหมหุ้ยมันมีสองตัวจริงด้วย มันเห็นแกแล้วแกต้องเปลี่ยนมุมโอ้โห
อุ้ย ใช่
โอ้โห
คือ คือมันแหลกด้วยไม่เห็น
อ๋อ
เห็นอีกทีคือตายแล้ว
อ๋อเชื่ออยู่เชื่ออยู่
อะไรวะ